ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสอนการ เขาเรียกว่าป่วนเพื่อนในเฟซนะครับ หรือว่าแกล้งเพื่อนใน Facebook นั่นเองครับแบบ แกล้งก็หาใช้ได้ นะครับ โอเค อย่างแรกเราเปิด Google มาเลยนะครับ 1 Google แล้วเราก็ หาเป้าหมายนะครับผมที่เราจะแกล้งนะครับ สมมติผมเอาคนนี้แล้วกัน <laughs> ใคร แล้วคลิกเข้าไปในหน้าโปรไฟล์เขาเลยนะครับ แล้วสมมตินะผมเราอยากเปลี่ยนชื่อเขาสมมติปฏิพลนี่เรา คลิกขวาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าตรวจสอบองค์ประกอบนะครับ แต่ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษนะผมก็จะเป็น คำว่า in อะไรสักอย่างนะ ก็คลิกข้างล่างสุดนั่นแหละ คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะมาตรงนี้ครับผม มันจะมีแถบตรงนี้มาให้ นี่ชื่อเขา นะ แล้วเราก็ใส่ชื่อเขาลงไปครับ ชื่อว่า อะไรดี <laughs> ชอบเอาตูด ประมาณนี้ มันก็เอ้ย โทษทีครับ โทษทีเลย เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วปกติมันจะลากได้นะครับ แต่ทำไมมันลากไม่ได้ เปลี่ยนจาก x เป็น เอาตูด เอาตูดเอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันจะ เปลี่ยนตามที่เราพิมพ์นะครับ ประมาณนี้แหละ <laughs> เสร็จ โอเคครับ ตรงนี้นี่ผมไม่รู้นะ เดี๋ยวหาวิธีแก้ให้นะครับ เอ้ย ไม่เอา เราไปดู เอาคนอื่นดีกว่า ว่าผมจะแกล้งคนนี้แล้วกัน เราเข้าไปเลยครับ นี่ ถ้าเขาเป็นชื่ออย่างนี้ใช่ไหมครับ คลิกขวาครับ ตรวจสอบองค์ประกอบนะครับ นี่ วาวา แล้วก็เปลี่ยนเป็น วาวา โซเดมาคอม เดมาคอม นี่ตามนี้เลย <laughs> อย่างนี้ครับ แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อตรงเพื่อนนี่ได้เช่นกันนะครับ เปลี่ยนจากเพื่อนเป็น แฟนก็ได้ เห็นไหม คนกำลังติดตามแบบก็เปลี่ยนได้เช่นกัน ก็เนี่ยครับ เราจะเอามาตามโพสต์ก็ได้นะครับ สมมตินี่ครับ เราเอาชื่อว่าใช่ไหม ตรวจสอบองค์ประกอบ เปลี่ยนจาก ชื่อมาตรงนี้ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ละ เดี๋ยว เปลี่ยนจากอะไรดี นี่ละกัน เปลี่ยน เอ้ย กูไปเปลี่ยนในเพจแม่งเลย อ่ะ ลองเปลี่ยนดูครับ ได้หรือเปล่า อ๋อ อันนี้ไม่เกี่ยวกัน โอเค เราไม่อยากยุ่ง ออกก่อนดีกว่า โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ไปเปลี่ยนกันได้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแกล้งอีกคนหนึ่งนะครับ นี่เลย นี่ ปกติตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนได้นะครับ ปกติแล้วนี่ไงชื่อมันโอเค เราจะเปลี่ยนกันนะครับ เปลี่ยนชื่อ นี่ไงชื่อเติ้ลใช่ไหมครับเติ้ล จุดเล็กอย่างนี้นะครับ <laughs> อ่านเก่งจังตรงนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็น นี่ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากจะ ให้แบบว่าเราอยากจะ แกล้งเขานะครับเราแค่ไปหาโปรแกรมถ่ายรูปมานะผมแนะนำเป็น Garena นะครับแต่ผมจะไม่ทำให้ดูโอเคปะเพราะว่าผมจะไปแล้วนะ ก็ถ้าเป็น Garena ก็กด Ctrl S A ก็ถ่ายได้แล้ว นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับโอเคก็การแกล้งเพื่อนแค่นี้คือเราจะเห็นคนเดียวนะครับ คนอื่นจะไม่เห็นแต่เราก็แคปรูปไปโพสต์ได้นะโอ้ ทางแชทก็ได้นะครับ สมมุติ นี่ก็ได้ เราจะเปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น นี่ครับ <laughs> มันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เราก็เปลี่ยนครับตามนี้ <laughs> แค่นี้ครับแล้วเราก็แคปไปเกียนได้นะครับประมาณนี้แหละ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ